สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ่งพามาดูเด็กๆตื่นเต้นกับสวนสัตว์น้อยค่ะ ดูนะคะนกเพนกวิน <laughs> นกเพนกวินบินไปค่ะสตูนตามสตูนตาม และส่วนกลุ่มนี้ก็ตามตัวนี้ค่ะ ตามตัวนี้อันนี้แม่ไม่ได้ปิด แม่ไม่ได้เปิดเสียงส่งแต่แสงไฟ เอาเพนกวินมาทางนี้มาเร็ว ดูนะคะเด็กๆตื่นเต้น เด็กๆตื่นเต้นวิ่งตามนกเพนกวินกัน ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ คุณตาคุณยายหมอท่านซื้อของเล่นมาให้เด็กๆค่ะ เด็กๆตื่นเต้นดีใจอู้ทองพูนลูก ทองพูนกระโดดเกาะแม่ ดู <laughs> วิ่งตามเด็กๆวิ่งตามเด็กๆทองอ้นดูทองอ้นนะคะทองอ้นก็ไม่มีกลัวเลย มีการจุ๊บคนอีกมีการจุ๊บคนอีกกับทองอ้นน่ะ เอามา ดูนะคะโอ้ <laughs> เพนกวินนอนแล้วลูกเอ้ยพวกหนูนี่ ดูนะคะดูสายฟ้าเอาขายันไว้เลย หลบหน่อยสิสายฟ้าเอ้ย ส่วนทองอ้นค่ะชอบตัวนี้ดูท่าทางนางจะชอบ หลบหน่อยหลบหน่อยสายฟ้าหลบหน่อยขอไปหน่อยขอโอ้ยขอเพนกวินไปหน่อยมีการถีบเพนกวินด้วยนะคะ เด็กๆตื่นเต้นดีใจค่ะกับของเล่นใหม่ จริงๆคุณตาคุณยายหมอท่านซื้อมาให้นานแล้วนะคะแต่แม่กิ่งไม่ได้ใส่ถ่านสักที เพิ่งจะได้ซื้อถ่านมาใส่ให้เด็กๆค่ะ สตูนหลบสตูนหลบสตูนหลบ เพนกวินจะมาสตูนหลบ ชอบเหรอลูกสตูนชอบใช่ไหม สตูนบอกหนูไม่รู้จะตามตัวไหนแม่ เดินกันเก่งจังเลย หันหน้าออกมาเพนกวินหันหน้าออกมา สตูนเดินตามนะคะ วันนี้บ้านเรามีความมีสีสันสดใสให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นค่ะ ได้เห็นกับเด็กๆตื่นเต้น ตื่นเต้นกับของเล่นใหม่ เดินเก่งจังเลย ดูสตังสตังวิ่งหนีเลยค่ะโอ้ชนตูดชนตูด <laughs> ชนตูดพี่ทองแท้ พี่ทองแท้หลบหน่อยแล้วเร็ว เร็วเร็วหลบหน่อยหลบหน่อยพี่ทองแท้ต้องรีบหลบเลยค่ะ ส่วนทางโน้นก็ตามตัวโน้นค่ะ เอาไงเอาไงสตูนเอาไง เอาเร็วๆเอาตามไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ เอาสตังหลบสตังหลบ <laughs> แม่กิ่งก็พลอยสนุกสนานไปกับลูกๆด้วยนะคะ ได้ดูได้สนุกสนานไปกับพวกเขา ไม่รู้ว่าแม่กิ่งสนุกกว่าลูกหรือว่าลูกสนุก ตัวโน้นไปทางห้องน้ำละ สตูนไม่ตามแล้วเหรอลูก ฮะ ไม่ตามแล้วเหรอ เพนกวินจะไปกินอาหารละเพนกวินจะไปกินอาหารละ สตูนหลบสตูนหลบ <laughs> สตูนยังตามอยู่นะคะ เสือน้อย <laughs> เสือน้อยของตัวอะไรวะตัวใหญ่กว่าเราใช่ไหม ตัวอะไรวะตัวใหญ่กว่าเราหนีดีกว่าหนีดีกว่า <laughs> หาเดินมาทางนี้เร็ว เร็วๆเพนกวินมาทางนี้เร็ว ตามมาตามมา ตามมาเอา ไปหาเด็กๆดีกว่าใช่ไหม หาพี่ทองก้อนหาพี่ทองก้อน พี่ทองก้อนว่าไงพี่ทองก้อนว่าไง ฮะ พี่ทองก้อนไม่กลัวนะคะ สตังว่าไงสตังว่าไง <laughs> สตังกลัวค่ะสตังกลัว สตูล สตูลคนสวยลูก สตูลคนสวย สตูลคนสวย มัวแต่จ้องค่ะ ตาม ดูเพนกวิน เอาไงเอาไงเพนกวินเอาไง พี่ทองแท่งกลัวเหรอลูก ฮะพี่ทองแท่งกลัว แหมพอแม่ปิดเสียงนะลูกนะมากันเต็มเลยฮะ ฮะ เพนกวินเหนื่อยแล้วลูก เพนกวินเหนื่อยแล้วให้พักก่อนนะ แล้วเสือน้อยทำไมจะมานั่งอ้อนแม่ทำไม ฮะแม่ทำไมอะลูก โอ้คนสวย คนสวยทองจันทร์นะคะ มานั่งตักแม่แล้วก็แม่ แม่แม่แม่อ้อนทำตาเล็กตาน้อยใส่แม่ ทำไมล่ะลูก หอมทีหอมที หอมทีหอมทีฟัดกันที แล้วสองคนนี้นั่งจ้องหน้าแม่ทำไม ฮะ อาชัตตูนนะลูกชัตตูนล่ะฮะ ฮะคนสวย ทำไมเสือน้อย อะไรอะลูก จะกินอะไรอีกเราอะ อาการนี้มีอยู่อย่างเดียวค่ะ อยากกินขนมเลียกันเด็กๆ งด วันนี้งด เพราะว่ากลางวันไม่ให้กินไปแล้ว งดนะลูกนะ